โปรแกรมคำนวณปริมาณสารอาหาร โปรแกรมคำนวณปริมาณสารอาหาร เป็นโปรแกรมวิเคราะห์คุณค่าอาหาร พัฒนาขึ้นโดยสำนักโภชนาการ กรมอนามัย มีประโยชน์สำหรับการวิเคราะห์สารอาหารจากสูตรอาหารต่างๆ หรือวิเคราะห์คุณค่าอาหารจากตำรับอาหาร หรือในอาหารสำเร็จรูปบางชนิด สามารถคำนวณพลังงานและสารอาหารได้จำนวน สามสิบสาม ชนิด ได้แก่ น้ำ พลังงาน โปรตีนโดยรวม โปรตีนจากสัตว์ โปรตีนจากพืช เหล็กโดยรวม เหล็กจากสัตว์ เหล็กจากพืช ไขมันโดยรวม คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส รวมถึงวิตามินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง เบต้าแคโรทีน และวิตามินซี เส้นใยอาหาร คอเลสเตอรอล ทองแดง โพแทสเซียม โซเดียม แมกนีเซียม สังกะสี และไฟเตต โปรแกรมนี้สามารถคำนวณปริมาณน้ำตาลในอาหารได้ด้วย วิธีการลงโปรแกรมและการใช้งานโปรแกรมไม่ยุ่งยาก เพียงแค่ทราบน้ำหนักของอาหาร หรือส่วนประกอบที่จะนำมาทำเป็นอาหาร พิมพ์ชื่อวัตถุดิบที่จะประกอบเป็นอาหาร หรือพิมพ์ชื่ออาหารสำเร็จรูปลงไป โปรแกรมจะคำนวณสารอาหารให้อัตโนมัติ สามารถสั่งให้โปรแกรมแสดงผลในโปรแกรม Microsoft Word หรือ Microsoft Excel ได้ สามารถสั่งให้โปรแกรมคำนวณปริมาณสารอาหารต่อคน ต่อมื้อ ในแต่ละตำรับอาหารได้ สามารถศึกษาขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมโดยละเอียด จากวิดีโอขั้นตอนการใช้งานโปรแกรมคำนวณปริมาณสารอาหาร หรือจาก คิว อาร์ Code ที่ปรากฏนี้